วันนี้เราจะพามารู้จักกับเครื่อง Ulthera Prime กันค่ะ ใครที่สนใจเรื่องการยกกระชับใบหน้าห้ามพลาดเลยค่ะ Ulthera Prime คืออะไร Ulthera Prime นะคะเป็นเทคโนโลยีรุ่นล่าสุดที่ได้รับการรับรองจาก US FDA ในเรื่องของการรักษาความหย่อนคล้อยของบริเวณกรอบหน้าและลำคอ รวมทั้งลดริ้วรอยและความเหี่ยวย่นบริเวณหน้าอกค่ะ Ulthera Prime ทำงานโดยอาศัยคลื่นอัลตราซาวด์ความแม่นยำสูง ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในระดับชั้น SMAS ผิวหนังชั้นล่างและผิวหนังชั้นบนรวมทั้งหมด 3 ชั้นทำให้ได้ประโยชน์ทั้งในแง่ของการยกกระชับใบหน้าและการเพิ่มคุณภาพผิวค่ะ Ulthera Prime แตกต่างจาก Ulthera SPT อย่างไร หลายๆ คนอาจจะสงสัยนะคะว่า Ulthera Prime มีความแตกต่างจาก Ulthera SPT รุ่นเก่าอย่างไร โดย Ulthera Prime นะคะ ระบบเขามีการพัฒนาอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการรักษามากยิ่งขึ้น โดยมีการปรับที่ระบบ Ultrasound Image นะคะ เพื่อช่วยให้แพทย์สามารถส่งพลังงานเข้าสู่ชั้นผิวคนไข้ตามความจริงแบบเรียลไทม์ เนื่องจากคนไข้แต่ละคนนะคะ จะมีความลึกของชั้นผิวไม่ตรงกัน 100% การปรับแบบนี้จะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น และความเจ็บระหว่างทำน้อยลงค่ะ นอกจากในเรื่องความแม่นยำแล้วนะคะ Ulthera Prime ยังมีระบบปฏิบัติการที่มีความรวดเร็วมากขึ้น ทำให้ย่นเวลาการรักษาได้มากถึง 20% ค่ะ Ulthera Prime เหมาะกับปัญหาแบบไหน 1 นะคะ เหมาะกับคนที่สนใจหัตถการ Facelift อยากยกกระชับใบหน้าแต่ว่าไม่ต้องการผ่าตัด อยากได้หัตถการที่ทำเสร็จเร็วนะคะ ไม่ต้องพักฟื้นกลับไปใช้ชีวิตประจำวันปกติได้ทันทีนะคะ โดย Ulthera Prime จะเห็นผลหลังทำ 20% เห็นผลเต็มที่ประมาณ 2-3 เดือน แล้วก็เห็นผลได้ยาวนานถึง 1-2 ปีค่ะ 2 นะคะ เหมาะกับคนที่มีผิวหลวม คอลลาเจนลดลงจากการถูกแสงแดด การมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เช่นการกินหวานบ่อยๆ หรือมีอายุที่มากขึ้นก็ตาม การทำ Ulthera Prime เนี่ยก็จะสามารถฟื้นฟูให้ปริมาณคอลลาเจนหนาแน่นมากขึ้นได้ค่ะ กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่มีปัญหาแก้มหนักนะคะ หรือมีเหนียง การทำ Ulthera Prime จะทำให้มีความกระชับมากขึ้นที่ชั้น SMAS และชั้นผิวหนัง ทำให้กรอบหน้าดูชัดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ใครบ้างที่ไม่เหมาะกับการทำ Ulthera Prime 1 เลยนะคะ ไม่เหมาะกับคนที่มีแผลสด แผลเป็นคีลอยด์ภาวะติดเชื้อหรืออักเสบบริเวณใบหน้าในวันที่มาทำ Ulthera Prime ค่ะ กลุ่มที่ 2 นะคะ ก็คือกลุ่มเด็ก คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรอยู่ค่ะ 3 ก็คือคนที่มีโรคประจำตัวรุนแรงนะคะ เช่น โรคเลือดออกผิดปกติ โรคลมชัก โรคเบาหวาน โรคแพ้ภูมิตัวเองเป็นต้นค่ะ 4 นะคะ คือคนที่มีการฝังอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์โลหะนะคะ ในร่างกายบริเวณที่จะทำ Ulthera Prime ค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลเกี่ยวกับผิวหนังแล้วก็ความงามนะคะ สามารถกดติดตามช่อง RWC Clinic ได้เลยค่ะ